สวัสดีครับ ผมนิคสรายุทธเนื้อกระจ่างนะครับ จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชมงคลพระนคร ปัจจุบันทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับ สำหรับส่วนตัวของผมเองนะครับ เกี่ยวกับแนวความคิดของ Fashion by the Sea นะครับ เสื้อผ้าก็ต้องเป็นออกแนวสปอร์ตสปอร์ตใส่แล้วสบายแบบนี้นะครับ ในเรื่องของโทนสีนั้นก็จะออกเป็นโทนสีฟ้าขาว ซึ่ง มองแล้วสะอาดสบายตานะครับ เข้ากับสีของน้ำทะเลแล้วก็ท้องฟ้าที่สดใสนะครับ มองไปแล้วทำให้มีกำลังที่จะก้าวต่อไปอย่างแน่นอนครับ ครับผมและในวันนี้นะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆมาแนะนำให้รู้จักกับ นี่แหละครับ ห้องอาหารปาล์มเทเรสนะครับ ในโรงแรม jomtienpalmbeach รีสอร์ทแห่งนี้นะครับ เรียกได้ว่าถ้าเพื่อนๆมาที่นี่นะครับ จะได้รับครบทุกอรรถรสอย่างแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศที่โรแมนติกริมชายหาดนะครับ กับอาหารที่ใหม่สดสะอาด แล้วก็ที่สำคัญอร่อยมากครับ ผมลองมาแล้วครับ และที่ขาดไม่ได้นะครับ กับดนตรีสดที่ไพเราะนะครับ เรียกได้ว่า ถ้ามาที่นี่รับรองไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับ ผมก็อยากจะขอฝากไว้นะครับ กับโครงการ Palm Beach Freshie Star Contest 2012 นะครับ ยังไงก็ ช่วยกันโหวตให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย